ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็กลับจากทริปเชียงใหม่มาก็จะมา service ระบบเบรกรถนะครับ ผมจะเปลี่ยน น้ำมันเบรกนะครับ เพราะว่าตอนนี้รถ ใช้มา 34,000 กิโลนะครับ ก็ ใช้มาสมบุกสมบันเหมือนกันนะครับ ใช้เที่ยวขึ้นเขาลงเขาเนี่ยใช้เบรกหนักมาก ก็เดี๋ยว มาดู สิ่งที่ต้องใช้ ในการทำนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะ ดูจากคลิปพี่ๆเขาทำกัน ก็เลยอยากลองทำมั่งครับ มาเดี๋ยวพาไปดู สิ่งที่เราใช้กันนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะครับ มีไม่กี่อย่างครับ ผ้าสำหรับ ไว้คอยซับเวลาผ้าเบรกมันหยดนะ อันนี้ไว้เช็ด ประแจก็จะมีประแจเบอร์8นะครับ ไว้ขัน แล้วก็ไขควง อันนี้จะเป็นสลิง ไว้ดูดน้ำมัน เบรกออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสายยางที่ มีตัวกันย้อนนะครับ ไว้สำหรับถ่ายน้ำมันเบรกโดยเฉพาะเลย ก็ชุดเนี้ย ประมาณ100 กว่าบาท ก็มีขวดน้ำ เจาะรูข้างบนครับ ไว้ใส่น้ำมันเบรก ที่เราถ่ายออก ก็มีน้ำเปล่าไว้ล้างครับเผื่อเวลามันหกหรือมันอะไรเงี้ย ก็น้ำมันเบรกที่ผมใช้นะครับ เป็น เมมโบครับ .5.1 ครับ ก็เห็นเขาว่าใส่ได้นะ เพราะว่าถ้าตรงรุ่น Forza จะเป็น .4 ครับ แต่ใส่ .5.1 ได้ นะครับ ก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการถ่ายเลยครับ ผมก็จะลองถ่ายนะ เพราะว่าทำไม่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ดูจากพี่ๆใน YouTube มาก็อยากลองทำตามมั่งครับ เผื่อใครจะเอาไปทำตามได้ ก็ไปดูครับ ก็ผมจะเอาผ้ามา วางรอบๆอันนี้ก่อน เผื่อว่าน้ำมันเบรกมันหก ใส่ชุดสีอะไรเราเงี้ย มันอันตรายนะทุกคน มันเบรกมันจะกัดชุดสีเรา แตกเลยนะ เอาไว้รอบๆ เราจะใช้สลิงที่เขาแถมมาให้นะครับ ดูด น้ำมันนั้นเก่าออกให้หมด ตอนนี้ก็เสร็จขั้นตอนชุดฝาบนนะ เดี๋ยวเราไปต่ออุปกรณ์จากปั๊มล่างนะครับ ก็เดี๋ยวมาขั้นตอนปั๊มล่างนะครับ ก็ เปิด จุกอันนี้นะครับ ก็ใส่ กุญแจเบอร์8คาไว้เลย ขวดที่เราเจาะรูข้างบนนะครับ ก็จะเอาปลายสายอันเนี้ย ใส่คาไว้ บอกว่าเอาไว้ทิ้ง น้ำมันเบรกครับของเก่า ก็ปลายสายด้านนี้จะเป็น เขามีหัวเสียบมาให้เลย เราก็เสียบไปเลย อันนี้ง่ายดีนะ บางเจ้าจะเป็นแค่ สายยางกับตัวล็อกเสียบ แล้วแต่ร้านที่ขายครับ เขาจะให้เรามา พอต่อแล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะ ประแจเบอร์8ต่อสาย ที่มีวาล์วกันไหลกลับนะครับ เพื่อไม่ให้อากาศ เข้า ก็อันนี้ต่อใส่ขวดน้ำ ไว้ทิ้งครับ มันจะได้ไม่ หกเลอะเทอะครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ดูดน้ำมันใหม่ใส่สลิงครับ แล้วก็ ใส่นี้ สักครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำมันใหม่นะครับ เติมไปสักประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะต้องปั๊มออก ปั๊มเพื่อไล่ น้ำมันเบรกอันเก่าออกนะครับ จากตรงนี้นะครับที่เราต่อ อุปกรณ์ไว้ เราใช้กุญแจเบอร์8นะขันคลายน็อตออกครับ ไม่ต้องคลายเยอะนะทุกคน เห็นไหมครับ น้ำมันเก่ามันจะไหลออกมาทุกคน อันนี้เราก็ไปปั๊มด้านบนได้เลย เพราะว่าเราเตรียมมาแล้ว พอปั๊มด้านบนมันจะไล่ของเก่าออก ผ่านวาล์ว กันไหลกลับนะครับ เข้ามาอยู่ในขวด เดี๋ยวเราจะต้อง กำเบรกมือนะครับ ปั๊มไล่น้ำมันลงไป น้ำมันเบรกมันก็จะเริ่มยุบลงไปนะครับ ต้องคอยดูนะครับว่าอย่าให้ น้ำมันเบรกหมด ถ้าหมด เหมือนต้องเริ่มใหม่ครับ เพราะข้างในสายจะมี ฟองอากาศ อันตรายนะทำให้อันตรายระบบเบรกอันตราย ค่อยๆปั๊มไปครับ กำปล่อย กำปล่อยอันนี้กำหมดแล้วนะผมจะเติมใหม่ เหมือนเดิมครับเติมครึ่ง ทีละครึ่ง แล้วก็กำ ทำอย่างเงี้ยประมาณ 3-4 รอบครับทุกคน เพราะว่ารถที่มีระบบเบรก ABS อ่ะ สายมันจะยาวกว่า รถที่เป็นแบบพวกเวฟพวกอะไรเงี้ยมันจะยิงจากปั๊มลง ปั๊มเบรกลง ปั๊มล่างเลยนะ จังเลย <laughs> ป่ะพอ อันนี้ก็ เสร็จ ขั้นตอนไล่แล้วนะเดี๋ยวเราไปปิดวาล์วด้านล่างก่อน พอไล่น้ำมันแบบว่าใส่แล้วนะคน เราก็จะมาล็อก ตรง ก็เดี๋ยวให้ดูน้ำมันที่เราไล่ออกมานะครับ ตรงนี้จะมีน้ำมันซึมนะเอาน้ำราด น้ำเปล่า ที่เราเตรียมไว้ ราดได้เลย ไม่ต้องกลัวเปื้อนเดี๋ยวก็ล้างรถ โอเคแล้วก็ถอดตรงนี้ออกครับ พอเราล็อกแล้ว ราดซ้ำ ก็เอากระดาษทิชชู่เช็ดก็ได้ครับ ไม่ต้องกลัวเปื้อนอ่ะ แต่ไปทำร้านเขาอาจจะทำ สะอาดกว่านี้นะแต่นี่เราทำเอง รอยล้อก็ขูดนิดหน่อยครับ อันนี้ก็เสร็จแล้ว ปิดจุกครับ เพื่อความสบายใจ ลาดไปที <laughs> ล้างไปในตัว สีเหมือน เหล้าเลย <laughs> จาก ที่เราถ่ายออกนะครับ น้ำมันเบรกควรจะถ่ายทุก 20,000 กิโลนะ อันนี้ก็ในสายก็จะดูความแตกต่างเพราะเราไล่จากปั๊มบนลงมานะ ในเนี้ยจะใส่แล้ว เราก็เก็บใส่ขวดไว้ แบบทิ้ง แต่เราจะเติมน้ำมันเบรกนะครับ ก็จะเติมให้อยู่ในระดับขีด มันจะมีขีดบอกครับ ตรงตาแมวเนี้ย เส้นข้างๆเติมให้อยู่ในระดับประมาณนั้นนะครับ ทุกคน ดูจากตาแมวมันจะมีประมาณครึ่งกระปุกครับอย่าเติมมากไปนะ มันมีระดับบอก ก็เดี๋ยวปิดฝาครับ ก็จะเสร็จขั้นตอน ของการไล่แล้ว ดูน้ำมันเบรกที่เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับทุกคนก็จะ เหลืองใสๆอย่างนี้เลย ตาแมว ใสๆมาดูฝั่งที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับดำปีเลยทุกคน มองไม่เห็นเลยเนี่ย มันจะออกเข้มเป็นเหล้าเลย เดี๋ยวไปทำข้างหลังต่อนะครับ ข้างหน้าก็ เสร็จแล้วครับนุ่มมือเลย ความรู้สึกเปลี่ยนเลยเวลากดไป โอเคเดี๋ยวประกอบกับเข้าที่เดิมครับ พอประกอบเสร็จแล้วนะครับทุกคนผมก็จะ เอาน้ำราดเลย น้ำราดไปเถอะ รถเปื้อนช่างมัน ในส่วนของด้านหลังนะครับเราต้องเอาท่อออกก่อน อี ดำปี เหมือนเดิมครับ ต่อสายเมื่อกี้ผมเอาไอ้ตัวสวมออกไว้นะ เพราะเหมือนใช้ไม่ดีน้ำมันมันหยด เป็นแบบนี้ดีกว่า ข้างหลังก็ทำเหมือนข้างหน้าเลย นั่น นี่เป็นสีน้ำมันเบรก ของปั๊มหน้าตอนแรกมันเข้มกว่านี้แล้วก็อันใหม่มันลงไปผสมเลย ก็สีประมาณนี้ ก็ขั้นตอนก็เหมือนข้างหน้าปั๊มหน้านะครับ เดี๋ยวไปจัดการปั๊มบน เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ทำเหมือนข้างนู้นเลยนะครับ เอาผ้า มา ป้องกันไว้ก่อนผ้าอะไรก็ได้ ข้างนี้จะดำกว่าข้างนู้นเยอะเลยทุกคน ดูเห็นไหมครับ เป็นสีส้มเลยอะ ถึงเวลาแล้วละ30,000 กว่าโลเราต้องเปลี่ยนละ โอเคเดี๋ยวผมดูดน้ำมันเก่าออกเหมือนกัน ดูสีดูสี อันนี้สีใหม่ทุกคนเห็นไหมเปรียบเทียบกันเอานะ คนละสีคนละเรื่องเลย นี่เป็นน้ำมันใหม่ละ โอเคเดี๋ยวเราไปปั๊มหลังต่อ จากนั้นก็มาคลายน็อตเบอร์8ครับอันนี้ นิดเดียวพอ แล้วจะมีน้ำมันไหลออกมาครับทุกคน เดี๋ยวผมไปกำเบรกหน้าครับ ทำเหมือน เบรกนะเบรกตอนเราทำเบรกหน้าเลยทุกคน สังเกตจากฟองอากาศนะผมต้อง ไล่เยอะหน่อยนะเบรกหลังเนี่ย เหมือนจะมีฟองอากาศในระบบ หลังจากไล่อยู่พักนึงนะผม ทำคนเดียวนะ มันก็จะต้องมีเทคนิคนิดนึง เอาเชือกผูกไว้ครับ ก็ กำเบรกให้สุดนะครับ มัดไปก่อน ออกมา <laughs> ลักษณะนี้ครับเพราะทำงานคนเดียวครับ ก็เดี๋ยวมาปิด ข้างหลังครับ จะสังเกตว่าน้ำมันมันใสแล้วนะครับในสาย ผมก็จะปิด อันนี้นะครับ ล็อกเลย โอเคมันจะมีน้ำมันซึมครับเดี๋ยวเราเช็ดออกสายออก เผื่อมันอาจจะมีน้ำมัน หก เราก็ต้องลาดทิ้งไว้ ก็ปิดฝา เดี๋ยวเราไปกำเบรกดูครับทุกคน ก็เติมน้ำมันสักหน่อยกันนะ ให้มันอยู่ในระดับเดิมนะครับทุกคน ก็ จะเสร็จแล้ว มาดูเบรกกันนะ ความรู้สึกว่ามันจะ นิ่มๆแน่นๆนะครับ โอเคเป็นอันใช้ได้เนี่ย โอเคก็ประกอบฝาเข้าเหมือนเดิม ก็เสร็จขั้นตอนการไล่น้ำมันเบรกครับ รู้สึกเหมือน รถใหม่ กำง่าย ก็หลังจาก ที่เราไล่น้ำมันเบรกครับ นี่เลยระยะ ประมาณนี้เลยครับ มันเบรกแมมโบ้ครับ 5.1.5.1 นี่เบรกกระชับนะครับ ดูข้าง นี่ แค่นี้เลย จึกจึกเลย เอาอยู่ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน